กินอะไรเข้าไปนิดนิดนึงก็จุกอืดแล้วมันจะเจ็บสั่งลิพลัสมากินหมดแผงหนึ่งอ่ะโอ้มันสดชื่นมันไม่จุกไม่อืดไม่แน่นมันดีขึ้นเลยอ่ะอายุก็เจ็ดสิบสามทำแม่บ้านนี่แหละอาการมันก็แย่มากกินอะไรเข้าไปนิดนิดนึงก็จุกอืดแล้วมันจะเจ็บข้างนี้มันบวมนะจะจุกอยู่ตรงเนี้ยนึกว่าเป็นโรคกระเพาะกินยากระเพาะเป็นปีอ่ะมันก็ไม่หายเดินข้ามถนนหน่อยเดียวก็เดินไม่ไหวเหมือนมันหมดแรงอ่ะไปหาหมอไปตะสงตะสาวเลยหมอร้องอ่ะเขาบอกว่ามองไม่เห็นตับเลยอ่ะคิดไปถึงมะเร็งแล้วหมอเขาพูดน่ากลัวด้วยยาไม่มีรักษาหรอกเป็นโรคนี้ ก็เลยไปเปิดแหละเจอลิพัทนี่แหละเขาโฆษณาก็เจอพ่อค้าขายเนื้อแกก็เป็นเยอะขนาดนี้ไปหาหมอหมอก็บอกไม่มียาแล้วเขาฟังดูอาการเขามันจะเหมือนกับเราสั่งลิพัทมากินเอามากล่องแรกก่อนเลยเช้าเม็ดเย็นเม็ดหมดแผงหนึ่งอ่ะโอ้มันสดชื่นเช้าตื่นมามันก็ไม่เพลียมันไม่จุกไม่อืดไม่แน่นนอนก็หลับแล้วทานข้าวทานอะไรได้มันดีขึ้นเลยอ่ะว่าง่ายๆดีขึ้นเลยซื้อกินเถอะค่ะมีอาการเหมือนกันนี้รับรองไม่ผิดหวังดีกับตัวเองเห็นกับตัวเองมาแล้วไม่ต้องกลัว